แล้วมึงอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูดิ กับพ่อมึงเนี่ยไอ้สัตว์ มึงมาทำซากอะไร มึงไม่รู้เหรอคนอื่นเขาเป็นห่วงมึงเยอะแยะ เฮ้ย เผื่อมึงไม่รู้นะ เมื่อที่สะพานอ่ะ กูไม่เคยขอให้มึงอกหักใจบา กูขอแค่ ให้มึงมีความสุขกับใครสักคนที่เขารักมึงอ่ะทำไม มากกว่านี้กูทำมาแล้ว ไหนว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไงแล้วตุ๊กตาคือเหี้ยอะไร
พี่ผมเจ็บ
ที่มึงบอกกูเมื่อเช้าอ่ะ ว่ามึงไม่ได้คิดอะไรกับไอ้บาแล้วไม่เชื่อมึงหรอก คนเราเวลาชอบใครแล้วอ่ะ มันเลิกชอบได้ง่ายๆเหรอวะ อะไรมันจะทำให้มึงตัดใจได้เร็วขนาดนั้น หรือว่ามึงไม่ชอบคนอื่นแล้ว ใครอะ ไอเด็กที่มึงลากไปบนดาดฟ้าเหรอ ไอปอนไอก้าหรือว่าไอเหนือไอมาร์คมึงจะไปไหน กูบอกว่ากูจะไปส่งไง
ก็ผมกลับเองได้ เลิกยุ่งของผมได้ปะ
ไม่ได้ก็มึงไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ เออแล้วถ้ากูบอกว่าเป็นห่วงอ่ะมึงจะยอมกลับกับกูใช่ปะ แล้วมึงอ่ะ ไม่ใช่เมียกูเหรอมึงอย่าทำเหมือนกูเป็นคนงี่เง่าได้ปะ กูขอโทษ ที่กูเล่นใหญ่ไปเหนือไม่ได้ มึงทำเหี้ยอะไร
ผมกำลังจะอาบน้ำ
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงโซ่กันบนรถยังไม่พอ มึงยังต้องลากมันกลับมาซบที่ห้องอีกเหรอหรือกูพูดผิด มึงเห็นคนหล่อคนรวยเอาใจมึงหน่อยอ่ะ มึงก็นอนแผลมาแล้วดิ มึงเอากันไปกี่รอบแล้ว ไม่เหลือให้กูแดกแล้วมั้ง
พี่คิดว่าผมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คิดว่าผมจะเอากับใครง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
เออกับกูมึงยังง่ายเลย